สวัสดีครับทุกคนพบกับช่อง englishbooklet นะครับ วันนี้เราก็จะ อ่า มาเรียนกันในบทที่หนึ่งนะครับ คือจริงๆ <laughs> มีแอบสะดุดนิดหน่อยเพราะว่า เราเพิ่งอัดคลิป EP ศูนย์ไป อืม แต่ไม่เป็นไรเนาะเราให้อภัยกันได้ใช่ไหมอืม โอเค มาบทที่หนึ่งเนาะ Unit 1 am is are ขึ้นมาเนี่ย มันก็จะเป็นใครมันก็จะเป็นรูป ผู้หญิงเนาะ ผู้หญิงคนนี้ก็ชื่ออะไรก็ชื่อลิซ่าลิซ่า ลิซ่าเนี่ยมาดูกันว่าลิซ่าเนี่ยเขาพูดเกี่ยวกับอะไรบ้างเนาะอืม My name is Lisa ฉันชื่อลิซ่า I'm 22 ฉันอายุ22 I'm not married ฉันยังไม่แต่งงาน I'm American. I'm from Chicago ฉันเป็นชาวอเมริกันแล้วก็ฉันมาจากเมืองชิคาโก My favorite color is blue สีที่ฉันชอบคือสี ฟ้า I'm a student ฉันเป็นนักเรียน My favorite sports are football and swimming. My father is a doctor and my mother is a journalist. พ่อฉันเป็นหมอแล้วก็แม่ฉันก็เป็นนักข่าวเนาะอืม แล้วก็ I'm interested in art ฉันสนใจในศิลปะอืม ทีนี้เราอยากชวนทุกคนสังเกตว่า ไอในทุกประโยคที่เขาใช้เนี่ยมันจะมี มันจะมีอะไรมันจะมี verb to be อยู่ใช่ปะอืม verb to be ก็คืออะไรก็คือ am is are อืมซึ่งมันก็จะ มีครบเลยทั้งสามตัวอืม My name is Lisa is Lisa I'm 22. I'm not married. I'm American. I'm from Chicago. My favorite color is blue. Is blue. I'm a student. My favorite sport are. My father is. Mother is. I'm interested in.
นะ ทีนี้เขาจะบอกวิธีการใช้ละ ถ้าเป็นในรูปของประโยคบอกเล่าเนาะประโยค positive am ต้องใช้คู่กับ I เท่านั้น ส่วน is ใช้ได้ทั้งสามตัวเลย ใช้ได้ทั้ง he she it ไอ้สามตัวนี้เนี่ยต้องใช้ is are ใช้กับสามตัวคือ we you they แต่ถ้าจะให้ท่องง่ายๆนะ ถ้าเป็นเราเราจะท่องว่า I you we they he she it I you we they he she it ใส่ตรงไหนดี ขอใส่ตรงนี้ก่อนแล้วกัน I you we they he she it แล้วก็ am I am you are we are they are he is she is it is อืมอืม นี่เลยนี่ก็จะเป็น เราว่าส่วนตัวเรานะถ้าเราท่องแบบเนี้ย มันจะ มันจะไม่พลาดไงแต่ว่าถ้าเราท่องแบบ V U day อะไรอย่างเงี้ยมันจะสับสนปะถ้าเราท่องตามหนังสืออันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครจะจำแบบไหนแต่ว่าเรา ถ้าเป็นเราเราจะท่องแบบนี้อืม ทีนี้มาช่องที่สาม ช่องที่สามเขาจะเหมือนกับว่าสอนให้เราย่อไอตัว I am is are เนี่ยให้มันแบบ ลดรูปอะสมมติเวลาเขียนอะเวลาเราเขียนอะเราจะไม่มานั่งเขียนแบบยาวๆตลอดเนี่ยเช่นว่า I am a student เนี่ย I am a student คือเราจะไม่เขียนแบบนี้ไปไปตลอดอะ มันจะมีวิธีย่อให้เราแบบ ให้เราย่อได้อีกแต่เวลาเราเขียนมันจะได้ประหยัดเวลาเนาะอืมมันก็จะเป็นอะไรมันก็จะเป็น I'm a student แต่ว่าเวลาเราเอาไปพูดในชีวิตจริงอะ อันนี้เราก็เป็นนะก็คือว่าเราจะพูดสมมุติว่าเราจะพูดว่า I am อ่า I am Thai ฉันเป็นคนไทยอย่างเงี้ยเราก็พูดว่า I am Thai ใช่ปะแต่เอาจริงๆอะถ้าพูดในชีวิตจริงอะเราจะเราเราเราย่อได้อะเป็น I'm Thai ไง แต่ว่าเราอาจจะติดปากว่า I am I am I am ตลอดอะไรอย่างเงี้ยอืมก็ลองฝึกดูก็ถ้าใครที่แบบ อยากจะพูดภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยก็ลองพูด ลดลดรูปดูก่อนก็ได้เช่นว่า I am a student อย่างเงี้ยก็ลองเปลี่ยนเป็น I'm a student มันก็จะแบบลื่นกว่ามันก็จะแบบ รู้สึกว่าไม่ต้องพูดเยอะอะไรอย่างเงี้ยอืม โอเค I am ย่อเป็น I'm He is, she is, it is ย่อเป็น he's he's เมื่อกี้เรา pronounce ผิด pronounce ผิดเป็น he's he's She is เป็น she's It เป็น its ส่วน we are เป็น we're you are เป็น you're they are เป็น they're คือเป็น short form เป็น short form ทีนี้มาในรูปของประโยคปฏิเสธบ้าง ประโยคปฏิเสธ ง่ายๆเลยเขาก็จะเติม not ไปหลังตัว verb to be นะ ก็เช่น I นี้เราใช้คู่กับ am ใช่ปะแต่ว่าถ้าเราจะทำให้มันเป็นรูปปฏิเสธ เราต้องเติมคำว่า not เข้าไปเป็น I am not. He is, she is, it is ทำให้มันเป็นรูปปฏิเสธด้วยการเติม not ไปหลัง is. We are, you are, they are ทำให้มันเป็นรูปปฏิเสธด้วยการเติม not ไปหลัง are ทีนี้เวลาเราจะทำให้มันสั้นๆลงอ่ะ แทนที่มันจะเป็น I am not ก็จะเป็นอะไรเลย เป็นสองพยางค์เลยเป็น I'm not. He is not เป็น he's not. She is not เป็น she's not. It is not เป็น it's not. We are not เป็น we're not. You are not เป็น you're not. They are not เป็น they're not ก็คือ short form ของรูปปฏิเสธนั่นเองหรือจริงๆมันจะเขียนอีกรูปแบบหนึ่งก็ได้นะ ก็คือเราไม่ย่อไอตัวที่มันเป็น verb to be แต่เราไปย่อไอตัวที่มันเป็นไอเป็นคำว่า not แทน เช่น แทนที่เราจะพูดว่า he's not ก็ต้องเป็นอะไรเป็น he isn't. She's not เป็น she isn't. It's not เป็น it isn't. We're not เป็น we aren't. You're not เป็น you aren't. They're not เป็น they aren't แต่ถามว่าใช้อันไหนดีก็จะบอกว่าใช้ได้ทั้งสองแบบเลยก็คือเป็น not ก็ได้หรือเป็น isn't ก็ได้ แล้วแต่สะดวกว่าใครชอบแบบไหน แต่ว่า I'm not อ่ะ ขอบอกก่อนว่า I am not อ่ะ มันจะไม่มีรูปแบบข้างหลังนะ ก็คือให้รู้โดยทั่วกันเลยว่า I am not อ่ะ มันย่อได้แค่เป็น I am not อย่างเดียว จะเขียนเป็นอะไรอ่ะ จะเขียนเป็น I am แล้วก็ใส่ n apostrophe t แบบนี้ไม่ได้นะ ห้ามเลย ไม่มีใครเขียนกันแบบนี้ ห้ามห้ามห้าม ห้ามเลยอันนี้ ไม่มีใครเขียนกัน อันนี้ I am on I am un อันนี้เนี่ย ห้ามห้ามเขียน ห้ามเขียน I am un นี่คือห้ามเขียนเลย ไม่มีในการเขียนในรูปแบบภาษาอังกฤษไม่มีเนาะโอเคงั้นจากตัวอย่าง ถ้าเราจะเปลี่ยนให้มันเป็นรูปปฏิเสธ เปลี่ยนเป็นยังไง ต้องเป็น I ถ้าเป็นเอารูปเต็มก่อน ถ้าเป็นในรูปประโยคเต็มๆมันจะเขียนว่า I am ใส่อะไรเข้าไป เพื่อทำให้มันเป็นรูปปฏิเสธต้องใส่ not ไปเป็น I am not a student แต่ว่าถ้าเราจะย่อให้มันสั้นลงก็จะเป็นอะไรเป็นลดรูปให้มันสั้นลงเป็น I'm not a student, not a student ย้ำอีกครั้งว่า I am อึ้นนี่ห้ามเขียน ห้ามเขียน เขียนไม่ได้ อย่าเขียนเลย โอเค นี้มาดูตัวอย่างกัน I'm cold.